สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ Martinelli Army RTG EP ที่ 26 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในช่วงเทศกาล Team of the Season Premier League เหมือนเดิมนะครับ ใน EP ก่อนถือว่าเป็น EP ประวัติศาสตร์ของช่องอันหนึ่งเลยนะ ที่เราได้ซื้อทางด้านกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ตัว Team of the Season มาตั้งแต่ Day 1 เลยนะครับ เมื่อวานผมซื้อมาในราคา 549,000 coin นะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนนี้ราคามันเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือเพียง 400,000 เท่านั้น ผมขาดทุนไป140,000แล้วนะครับเพราะว่ารีบซื้อจนเกินไปถ้าอดใจอีกนิดนึงแล้วมาซื้อในวันนี้ก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเมื่อวานน่ะตัวมาร์ตี้ UCL ที่ผมขายไปราคามันก็ดีกว่านี้ รวมถึงแครี่เคนที่ผมขายไปอ่ะเมื่อวานผมก็น่าจะขายไปประมาณ 350,000มั้งตอนนี้ก็เหลือ 200,000 เหมือนกัน ก็ถือว่าผมไม่ได้ขาดทุนอะไรในเรื่องของราคาที่ลดลงเพราะว่าแครี่เคนที่ผมขายไปมันก็ลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆเรื่องราวของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นทางด้าน Team of the Season ครับกันต่ออีก 5 เกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปคัด FUT กันนะเพื่อนๆในวันนี้นะจริงๆ FUT Champ เนี่ยยังมีเวลาให้เล่นอีกเพียบเลยนะครับเหลือเวลาให้ผมเล่นอีกประมาณ 3 วันเต็มๆเลยนะเพื่อนๆในคืนนี้อาจจะคัดให้ผ่านไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นะครับก็ค่อยมาต่อแต่ว่าในเรื่องของเรื่องคือผมได้คัดไปบ้างแล้วนะครับเล่นไปทั้งหมด 4 เกมตอนนี้เหลืออยู่ 6 เกมให้เล่นเพิ่งชนะไปได้แค่เกมเดียวเองนะครับหมายความว่า 6 เกมที่เหลือผมต้องชนะ 3 แพ้ 3 เป็นอย่างน้อย เพื่อให้คัดผ่านนะแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ยต้องไปปั่นดิวิชั่นกันอีกยาวๆเพื่อเก็บแต้มมาคัดใหม่เลย ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเพื่อนๆด้วยการกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่ากดปุ่ม Subscribe ให้ก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coins เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน SBC กันเลยนะครับเพื่อนๆในวันนี้นะว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ก็คือทางด้านไคฮาวเวต flashback นั่นเองนะครับเพื่อนๆ stat 92 นะเล่น CAM ST CF คือได้หมดเลย High Medium ขาซ้าย skill 4 weak 4นะครับราคาค่าทำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 250,000 coin เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆใช้ squad rating 86 กับ 88 นะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ อย่างแรกในวันนี้ที่จะเล่นก็จะเป็นโหมดทำด้าน Team of the Season ครับเหมือนกับ EP ก่อนให้ครบ 5 เกมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยคัด FUT นะครับเพื่อนๆหน้าตาทีมอันนี้ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับและนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับใน Team of the Season One League นะโอเคอยู่นะกองหน้าเป็นฮาแลนด์แล้วก็เป็นบรูโน่จีกับโจลิงตันอะไรประมาณนี้เองไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับหวังว่าจะชนะได้นะจริงๆผมเล่นไป 2 เกมนะเพื่อนๆตานี้เป็นตาที่ 3 นะครับยังไม่ได้สัก win เลยนะแพ้ 2 เกมรวดเลยนะครับหวังว่าตานี้จะชนะได้นะครับ
What a big save that is.
Well, the short corner routine. Joelinton. Real chance.
โอ้โหชนคานนี่ครับ
Fired against the crossbar.
คุณย่าต้องได้แล้วแหละ 1-0
And what a fast start they've made to this game.
โอเคตานี้ต้องชนะนะครับ
Can he make it count?
2-0 บาทิอุ ส
In the mood here. Can they be stopped?
คุณพ่อ <laughs> ไม่มีปัญหานะครับ
Martinelli. Chance to finish.
สวยมาก 3-0 ไปต่อนะครับ ตามหาวินที่ 2 ของวันนี้ เอเดสัน โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยกาเบรียลเคซุสช่วย มันตึงตรงกาเบรียลเคซุสเนี่ยแหละเพื่อนๆ ไม่ตึงตรงไหนนะ ตึงตรงกาเบรียลเคซุสนี่แหละ แต่ตำแหน่งอื่นเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เขาอาจจะไม่ได้เล่นทีมพรีเมียร์ลีกไง เขาเลยอาจจะมีตัวไม่เยอะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ บางคนนะแบบจะทำทีมเป็น full อิตาลี full สเปนอยู่พอมาถึงในช่วงแบบเทศกาลพรีเมียร์แล้วไม่ค่อยมีตัวแบบเยอะๆอย่างเงี้ย ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ
Timely intervention. Gabriel Jesus.
โอ้โหโดนจริงๆ แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ผมกำลังจะสวนกลับนะครับ แล้วสวนไม่ได้เขาปาด เขาสาดกลับมาให้เคซุสนะครับ ขึ้นนำ 1-0 ไปเลย แย่แล้ว
Crossed accurately.
โอ้โห 2-0 ไปเลย มา มา กีเวล ไม่ยอม ไม่ยอม
Real attacking intent from the Raptors. Can he put it away?
โอ้โห โดน 3-1 ไปเลย
To the good now, and that gives them a buffer.
เลิกเขานะครับ แย่แล้วเพื่อนๆ จะไล่ทันไหมเนี่ย
Goals, 3-1 as things stand.
ต้องยิงไล่กลับมาด่วนเลยนะครับ ตอนนี้นะ ถ้าอยากจะชนะอยู่อะ
A good challenge.
โอเค กลับมาอีก <laughs> เป็นคีเวลคนเดิมนะครับ ที่ช่วยปลุกความหวังให้กับทีมเรานะครับ 3-2 ยังไม่จบหรอกนะ คีเวลอีกแล้วเหรอ วันนี้คีเวลนี่แบกทีมขึ้นหลังจริงเลยนะซาก้าลูกนี้สวยมาก เขาพลาด เอ้ย
And teammates around him. A real opening now.
คุณย่าเฮ้ย
Few minutes from seemingly
เอาวะเอาวะเอาวะ ขาไม่ตายจริงๆนะครับ <laughs> เอาวะเอาวะ โมเมนตัมมาวะ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยมาสั่นเราโยสู้เขาหน่อยเพื่อน แทงเร็วสั่นเราโยสวย
Cunha. Real chance.
โอเค โอเค
Really takes your breath away.
Yes come back 3ลูกรวดขึ้นมาเป็น 4-3 โอเค จบเกม win ที่ 2 ของวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ได้ไปแค่ 2 win นะ ตาสุดท้ายแม่งโหดเกินไม่ไหวนะครับ เอาแค่ 2 win ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าผ่าน objective อะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะมาผ่านในเรื่องของการชนะครบ 5 เกมนะ ตอนนี้ผมก็ขาดอีกแค่ 5 เกมเท่านั้นแต่ยังเหลือเวลาให้เล่นอีกตั้งหลายวันนะครับ ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับตรง 10 win นี้แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ใน EP ไหนนะ หลังจากเมื่อกี้ที่เล่นโหมดครับเสร็จนะ ถึงเวลามาคัด FUT ต่อแล้ว เหมือนที่ผมบอกเลยว่าผมเล่นไป 4 เกมแล้วเพิ่งได้มา win เดียวเองนะครับ เหลือ 6 เกมให้เล่น ต้องชนะ 3 แพ้ 3 นะครับ เพื่อคัดให้ผ่านนะ ถ้าคัดไม่ผ่านขึ้นมาทีนี้ยาวแน่นอนนะครับ FUT Champ Playoff come on เนเกีย โอเค เจอราดโอเค ทีมไม่ตึงเท่าไหร่น่าจะเป็นเพื่อนๆมือใหม่นะครับ หวังว่าจะชนะได้นะ
For the Pirates. David De Gea between the posts. Theo Hernandez.
ดิมิที ดิมิที 1-0 นะครับอ๋อทำอะไรเพื่อน ยิงครึ่งสนามเฉย มันก็ไม่มีอะไรเลยแบบบางทีเพื่อนๆซื้อมาแบบโอ้โหยิง power shot เลยสวยมาก แต่มันต้องอดทนนะครับ 2-1
This looks more than decent.
3-1ไปเย็ด เดี๋ยวนี้มีปัญหาครับเพื่อนๆสบายมากว่า FUT Champ Playoff
Still could be dangerous.
อะไรอ่ะ
Cole.
โอ้ย 5-1 ไปเลย หรือว่ายิงคมผิดปกติแปลกๆโอ้ยโอ้ยไหลไหล โอ้โหดูทีที่ผมเจอสิเพื่อนๆโอ้โหโหดมากซาลิบาเอปเป้โอโคชาอีก ตายแล้วพี่ซิปปี้เหรอ จริงเหรอ เฮ้ยซิปปี้ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ขอบคุณพี่กำลังจะคัดไม่ผ่านพอดีเลย โอ้ยเจอซิปปี้เฉย ขอบคุณครับจริงๆจะเล่นก็ได้นะซิปปี้เมื่อกี้นะครับผมกดไปเจอน้องเบบี้ซิปปี้นะครับน้องใน stream ในช่องนี่แหละนะครับน้องก็แจก win ให้นะครับต้องขอขอบคุณไปถึงซิปปี้จริงๆนะที่ทำให้ผมคัดผ่านนะอีก3เกมที่เหลือต้องชนะให้ได้1เกมถ้าไม่ได้นี่ก็ต้องทำตัวเองแล้วนะน้องอุตส่าห์ให้ขนาดนี้นะครับน้องช่วยส่งผมไปถึงฝั่งฝันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมคัด FUT ไปตอนนี้ยังคัดไม่ผ่านนะแต่ว่าผมถึงเลเวล15แล้วครับจากการเล่นครบ15นัดแล้วก็ไปทำ SBC ด้วยมาถึงใน option ในการเลือกระหว่างโมเสสไคเซโดกับแพ็ค83คูณ15นะครับซึ่งผมขอเลือกแพ็คละกันในรอบนี้นะครับเพราะว่ากองกลางตัวรับผมมีตูรามยืนพื้นอยู่แล้วนะครับขอลองเสี่ยงดูสักครั้งกับการเปิดแพ็คตามล่าหาการ์ด Team of the Season โดยเฉพาะนักเตะอาร์เซนอล นะครับเพื่อนๆขอให้มันเป็น อะไรที่ดีนะครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับผมนะ โอเคเพื่อนๆนะครับไปลุยกันเลยนะครับเปิดเลยแล้วเดี๋ยวจะได้มีการ์ดไปเล่นต่อนะครับในคัด FUT Play-Off นะยังคัดไม่ผ่านเลยนะครับณเวลานี้นะซองที่มาเป็นซองสีดำแบบสวยงามสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเปิดกันแบบตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับไม่ปงไม่ปิดทั้งนั้นถ้าไม่มีสีฟ้าออกมาผมก็คงจะผิดหวังมากๆนะครับอย่างน้อยต้องมีสีฟ้ามานะครับใครก็ได้นะมาหน่อยนะไปเลย โอเค โอเคดิ คาเซมิโร่ไม่แพงมากแต่เก่งครับเพราะผมได้ใน ID หลักมาแล้วด้วยเยี่ยมไปเลยนะครับ โอเคนะก็มาแทนตูรามได้ไหม ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องลุ้นด้านในด้วยนะครับว่าด้านในจะมีตัวอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าคาเซเนี่ย stat เยอะมีโอกาสที่จะซ้อนมีตัวที่2ตัวที่3ตามมานะครับ Come on ไปดูข้างในด้วย โอ้โหมาตัวเดียวนะครับ เฮ้ยเกือบจะกรี๊ดแล้วนะครับโอเคก็ถือว่าโอเคไหมเพื่อนๆไม่ยอมเลือกไคเซโดมาได้คาเซมิโร่แทนพอดีตูลามันหน้าไม่เหมือนพอดีก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็น่าจะแจ่มอยู่นะเพื่อนๆตัวบราซิลผมก็ค่อนข้างจะมีลิงก์อยู่แล้วนะครับเยี่ยมเลยครับคาเซมิโร่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมพอใจแล้วถึงแม้จะไม่ใช่ตัวอาร์เซนอลที่อยากได้นะครับอยากได้มาร์ตี้ซาก้าซาลิบาอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวไปลองจัดคาเซลงทีมหน่อยว่าจะจัดลงได้ไหมนะครับเพื่อนๆ4 2 2 2 วงเล็บ2นะครับเพื่อนๆแบบนี้น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวลองปรับหน่อยนะครับซาก้าปีกขวาเหมือนเดิมแล้วก็มาร์ตี้ก็ปีกซ้ายเหมือนเดิมนะครับถอยลงมาหน่อยปาเยสนี่ก็ปรับไปเป็น ST นะครับปึ๊บเป็นไงบ้างตอนนี้นะครับ แบบหนึ่งนะมีปัญหาอีกนิดนึงทีนี้นะครับหลังจากที่ผมปรับไปนะครับก็จะมีทางด้านดิมิทรีพาเยสนะครับที่ค่าเข็มไม่เต็มนะครับงั้นก็ต้องเอาออกแล้วแหละถ้างั้นเป็นมัธยุทธคุณย่าแทนเลยแล้วกันอ๋อคุณย่าไปปุ๊บเปลี่ยนโค้ชไปเป็นโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสสวยๆเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็เสียดายปาเยสเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณย่ามันก็ตึงอยู่แล้ว ทุกคนก็จำชื่อเสียงของเขาได้ดีนะครับ ทีมก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะรออัปเกรดซาก้า รออัปเกรดเวนไว้เป็นซาลิบาหรือซินเซนโกแทนเอโคอะไรแบบนี้ก็ยังได้นะถ้าโอเดกาดมาเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดยังไงนะครับขอให้มันมาก่อนซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะพอจัดได้นะถ้าเอาโอเดกาดมาแทนคุณย่าแล้วปรับแผนให้เป็น 4-3-3-3 วงเล็บ 2 ที่มันมี CDM ตัวหนึ่งแล้วก็ CM 2 ตัวเพราะว่าโอเดกาดลง CM ได้นะครับเพื่อนๆนะก็จัดไปแบบนี้แล้วกันนะในการเล่นต่อในวันนี้นะครับถือว่าโอเคและสำหรับผมนะไปครับเกมวัดใจของเราหวังว่าจะชนะได้นะอย่าโหดมากนะเอเดสันเนสตาทิปเปียโอเค แฮร์รี่เคนไคฮาวแวตแฟตแบ็กแล้วก็บรูดี้ฟอลเลอร์แล้วก็มุสซาดิยาบี้ Road to the Final ด้วยนะ เคทีมนี้ก็ถือว่าเบาอยู่นะครับเพื่อนๆเขาใส่แฮร์รี่เคนมาเป็นตัว loan ด้วยนะเนี่ย สู้นะสู้ๆ เอาให้ผ่านไปเลย คุณย่า 1-0 จัดให้เลยนะครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเอาคุณย่าล้างสนามไปปุ๊บกลับมายิงเลยเหรอนี่ได้ลงสนามกลับเพราะครับพี่คาเซมิโร่มานะเนี่ยปาเยสจะได้เล่นอีกไหมเนี่ย <laughs> ปาเยสไม่รู้จะจัดลงยังไงเลยถ้าจะใช้คาเซมิโร่นะครับถ้าอยากใช้ปาเยสต้องเอาตูรามกลับมาด้วย ก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับว่าจะจัดยังไงต่อจากนี้นะ อุ้ย เอาเลยเน้นๆนะเพื่อนๆ โอ้โหโดน 2-1 ไคฮาวเวต
And threading it forward.
3-1
Kane.
โอ้ย 3-2
Goalkeeper dealt with it.
เฮ้ย ไม่ 3-3
Martinelli. Can he give them the lead?
เย้ <laughs> มาดิเพื่อน เอาดิคุณย่าเอาให้อยู่ ตามมาแล้วก็หนีได้อีก EC 11นะ
And the cross into the middle.
โอ้โหมันดูมันทำดิเพื่อนๆมันยิงสวยเกินมันวอลเล่กลางอากาศเลยอะเพื่อนๆดูดิโฟเลอร์
Topsy-turvy game this has been.
เชียมันไม่ยอมให้ผมชนะง่ายๆครับเพื่อนๆมันบอกว่าอยากชนะมึงก็มายิงกูดิ
Committed challenge.
เพิ่งจะนำได้เมื่อกี้เองนะครับ
Brilliant piece of skill.
เชื่อสวยจัด
And getting right on top of their opponents and winning it back. Must take the lead.
ไม่
Trying to catch them out. And he's broken free.
หลังเละเพื่อนยิงจะกูจะขยับกูดีไหมนะเอาดิเอาสิ เอาดิผมใจเย็นกว่านั้นแล้วรอบเนี้ยเอาดิมึงขยับดิกูจะยิงเสาแรกให้ด้วยเลย
And Saka couldn't hit
สุดท้ายเขาไม่กดขยับนะครับ
finish this is.
เพราะเห็นผมชะลอขนาดนั้นแล้วอะ
A big moment in the
ลังเลมึง ลังเลลังเล ขยับดีไหมนะ ขยับดีไหมนะ ฮะ ผ่านแน่นอน ความมั่นใจ ความมั่นใจเพื่อนๆโอ้โหผมดึงรอเลยเนี่ยขาตายเลยนะแม่เนสต้าฮะ เจอมาตี้ Team of the Season หลังหักบอกเลยนะครับ ของมันขึ้นแล้วมันตีเสมออยู่นั่นแหละนะครับ 4-4 เป็น 7-4 ไปเลยนะครับเพื่อนๆไหลเป็นน้ำ เอาไปอีกลูกนึงไปเพื่อน โอ้โหบัตติโยคุณย่า Welcome back นักเตะตำนานแห่งสโมสรแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่ปาเยสมาก็ไม่ได้ลงเลย Welcome back bro โอ้โห จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สุดๆ <laughs> ช็อตฝั่งหนูแม่งช็อตแล้วเพื่อนๆโอ้เกมนี้สนุกจริงๆนะครับฟอร์มอย่างนี้ไปเล่น final แม่งเลยดีไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> โดนยิงลูกปรับใจมาเป็น 8-5 นะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ผ่านอยู่ดีเตะทิ้งไปเลย เย้คัดผ่านแล้วครับสัปดาห์นี้คือจำเหมือนกันนะครับต้องลุ้นมาถึงเกมที่ 9 เลยนะครับถึงจะผ่านนะเพื่อนๆที่แรกนึกว่าจะไม่ได้แล้ววันนี้คุณย่ากดไป 4 ลูกอะเพื่อนๆ welcome back สุดๆนะครับสงสัยปาเยสคงจะไม่ได้ใช้นะมั้ง <laughs> EP ก่อนยังบอกอยู่เลยว่าเป็นการ์ดแบบที่แบบต้องเลือกนะอะไรอย่างงี้นะครับโอเคผ่านแล้วครับท้ายของ EP นี้ก็เดี๋ยวลองไปเล่น FUT Champ Final ดูบ้างนะไม่รู้ว่าจะชนะได้บ้างหรือเปล่านะครับไปลองเชิงดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยจะพอไหวไหมเพราะว่าตอนนี้กำลังตึงสุดๆเลยนะครับมันเหลือเวลาให้เล่นอีกตั้ง3วัน10ชั่วโมงเพื่อนๆผมค่อนข้างเหลือเวลาเหลือๆมากๆนะครับในสัปดาห์นี้นะเหลือเฟือเลยจะเล่น EP หน้ายังได้เลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ฟอร์มมันค่อนข้างโอเคอยู่นะช่วงท้ายเกมเมื่อกี้ทีมก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะที่ใช้คุณย่ากลับมาอีกครั้งนะครับเพื่อนๆไปลุยเกมแรกของ FUT Champ Final กันเลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะไม่ตึงมากนะขอดูหน่อยโอเค เฮ้ยยายาตูเล่โอเคแต่โดยรวมก็ยังเป็นเพื่อนๆมือใหม่อยู่นะทีมนี้นะครับผมต้องชนะได้นะเนี่ยแบบเนี้ย
Well, I'm looking forward to this one. What a start to the finals. These are two very good teams
จะบอกนะว่าเขาไม่เล่น
Let's hope the game reflects
จริงปะเนี่ย
And here's the starting 11 for the
ไม่เล่นจริงป่ะเพื่อน
Ederson gets the nod in goal.
ขอบคุณครับ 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 <laughs> โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ <laughs> กดมาตอนแรกมีคนแจกให้เลยตอนแรกในดีหลักไม่เห็นมีแบบนี้บ้างเลยอ่ะ ตอนไอดีหลังนี่กว่าจะได้มาแต่ละวินน่ะ ขอบคุณจริงๆครับ ไปต่อดิรออะไร
I'm Derek Ray in the commentary
อุ้ยเปิดมาแบบนี้อุ้ยโอเคโอเคโอเค
and I'm joined and analysis by my partner
ตกใจตกใจนิดนึงตกใจยาชินนึกว่าจะโหดนะครับแต่ว่าทีมเป็นเพื่อนๆมือใหม่เหมือนกันนะครับ
live action from the Champions right up.
แต่กองหน้าค่อนข้างตึงเลยครับ
Stuart.
ดูดี้ฟอลเลอร์กับทางด้านซาอีอาโอไวรันนะครับ
To win possession back.
ฮะ
He's in.
ไม่เอานะเพื่อน มันเสียบอลกลางสนามแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็โดนสาดมาแบบนี้ 1-0 เฉยเลยอ่ะ
And 1-0
เกิดอะไรขึ้นกันครับ
Cunha. Mbappe. The timing was perfect. It had to be. Surely the equaliser.
แต่คุณยาตีเสมอให้ทันควัน
Alowairan.
ชิบหายเพิ่งจะตีเสมอได้นะครับโดนไคฮาวเวตยิงขึ้น 2-1 อีกอ่ะเพื่อนๆ แย่เลยครับ
And Havertz. Alowairan. Opportunity here. And a opportunity it is.
Yes
Finish his goal.
มาดิ
Mbappe.
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน
Oh, a goal! They've done it! Quite the comeback.
3-3
Well, I thought that was going to be the winner, but Ramsdale has just made the...
Oh, they could be in here, Stuart.
มาดิเพื่อน
Incredible! How about that
Yes
Some courage! Can they...
แต่ทีมเอ็มบัปเป้
Well, let's see this again.
โอ้โหย
Counter-attacking
ผมเลือกเลยครับคือผมถ้าผมโลกนิดนึงอะผมยิงไม่เข้าแน่ครับแต่ว่าผมเลือกที่จะชะลอนะครับแล้วก็เอาชัวร์ให้ได้มากที่สุดนะครับในนาทีที่
very best.
89 เอาให้อยู่นะครับจบ <laughs> win ที่2ถือว่าเป็น win แรกที่ผมชนะได้ด้วยตัวผมเองนะครับ
Yes, Derek, sometimes it takes a while to eventually get the better of the opposition.
สุด ยอด เย้โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Martinelli Army RTG EP ที่ 26 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปเล่นมานานพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าคัดผ่านแล้วแล้วก็มาเล่น final เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเล่นไป 3 เกมได้มา 2 win แต่ยังเหลือเวลาอีกตั้ง 3 วันนะครับเดี๋ยวใน EP 27เดี๋ยวเรามาจัดเต็มเอาให้มันจบไปใน EP 27 เลยนะตอนนี้ก็ต้องตั้งใจแล้วแหละนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สำคัญจริงๆนะครับสำหรับ ID ของเราเพราะว่าเราเป็น ทีมมาร์ตี้อาร์มี่ไงใช่ไหมเราก็ต้องอยากได้นักเตะอาร์เซนอลอยู่แล้วผมเพิ่งได้มาแค่ 2 คนเท่านั้นเองและเป็นการ 2 คนแบบซื้อมาด้วยนะครับถ้าได้ใครในเนี้ย6คนเนี้ยได้ใครมาก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแรมสเดลมาร์ตี้นี้ก็ได้เพราะผมซื้อมาก็จะได้ขายตัวพวกนี้ไปนะครับหวังว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีเกิดขึ้นนะครับใน EP ที่ 27 นะรวมถึง SBC แพ็คหลงแพ็คลูกหาแพ็คนักเตะ Team of the Season ใบอื่นๆด้วยนะวันนี้ก็ได้อัปเกรดมาเป็นพี่กาเซมิโร่ได้แหละนะครับซึ่งก็คงจะใช้ยาวต่อจากนี้นะโดยรวมผมเล่นมาตั้งแต่ทีหลักแล้วแหละผมว่าเขาค่อนข้างโอเคนะครับราคาที่มันไม่แพงเนี่ยเป็นในเรื่องเพราะว่ามันเป็นตำแหน่ง CDM อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับราคามันก็เลยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าความเก่งเนี่ยอยู่ประมาณราคาการ์ดประมาณ 3-4 แสนได้สบายๆแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวคงจะใช้ทีมหน้าตาอะไรประมาณนี้ไปก่อนคุณย่าก็ได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งปาเยสก็นั่งไปก่อนแต่ก็คงจะยังไม่ย่อยนะครับสำหรับปาเยสเอาไว้เป็น super sub หรือว่าในอนาคตเราได้ปรับเปลี่ยนทีมอีกหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะหรือว่าจะคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะว่าเฮ้ยได้ตัวอะไรมาแล้วบ้างแล้วเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนมากที่สุดในเทศกาลพรีเมียร์ลีก Team of the Season ช่วยบอกหน่อยนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองร้าน FIFA Cheap Coins เก่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ Big จิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ